สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้กับวันพุธนะครับกับคิวงานนะครับอีกหนึ่งคันนะครับที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานมั้งครับสำหรับคันนี้นะครับรถ ลูกค้าอยู่แถวคลอง3นะครับก็ผ่านการ ติดต่อประสานงานกันนะครับ จาก โตโยต้าอ่างทองโคสิตนะครับก็ มาจากอ่างทอง รถมาจากอ่างทองนะครับแต่ลูกค้าอยู่คลอง3นะครับก็คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถ Camry นะครับสีดำ Camry จะมีทั้งหมด2เฉดนะวันนี้ให้ความรู้ก่อนที่จะพาไป สำหรับ2เฉดเนี้ยมีความหมายแตกต่างกันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอันนี้ได้รับความรู้นะครับมาจากทางท่านลูกค้าแล้วก็เป็น ไปอย่างอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเรื่องของเกล็ดสีของรถนะครับเกล็ดสีของรถเนี่ยทั้งสีดำมันจะมีทั้งหมด2แบบจะมีผลึกที่เป็นสีน้ำเงินกับผลึกที่เป็นสีม่วงนะฮะผลึกที่มีเป็นสีม่วงเนี่ยทางวิทยาศาสตร์หรือว่า คลื่น รังสีเนี่ยมันดูดกลืนรังสีได้มากกว่า ดูดกลืนรังสีความร้อนได้มากกว่าเพราะนั้นรถที่มีเกล็ดเป็นสีม่วงส่วนใหญ่จะ อยู่ในเมืองเขตหนาวเพื่อที่จะได้รับความอบอุ่นมาที่ตัวผิวรถส่วนรถที่มีผลึกเป็นสีน้ำเงินนะครับก็จะกระจายความร้อนได้ดีกว่าก็จะเหมาะกับรถที่อยู่ในเขตร้อนอย่างประเทศไทยบรูไนอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นสีน้ำเงินและก็ถ้ารถคันไหนที่เป็นผลึกเป็นสีดำล้วนเลยก็จะมีไม่มีเขาเรียกว่าเป็นสีที่ดูดซับความร้อนอยู่แล้วก็จะไม่มีการกระจายความร้อนจากเมทัลลิกนะครับซึ่งผลึกเมทัลลิกเนี่ยมีนะฮะกับการกระจายความร้อนด้วยอันนี้เพิ่งได้ความรู้ใหม่มาจากทางท่านลูกค้าเลยทางลูกค้าเป็นคนหาข้อมูลลูกค้าหาข้อมูลมาเก่งมากนะครับแม้กระทั่ง เซนเซอร์ของแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเพราะลูกค้าเป็นคนที่ใช้รถโตโยต้ามาตั้งแต่ segment เล็กไป segment ใหญ่นะฮะตั้งแต่ยาริส CHR มาจนถึงรถ Camry และ Camry ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในไลน์ด้วยนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทาง Toyota Camry จะมีคันนี้มีหมดเพราะมันตัวท็อปนะครับแล้วก็ในเรื่องของสีอันนี้ก็เพิ่งรู้นะสำหรับสีที่มีผลึกเป็นสีม่วงสีน้ำเงินเนี่ย แตกต่างกันที่การดูดซับความร้อนไม่เท่ากันโอ้อันนี้ความรู้ใหม่คืออาจจะเป็นความรู้ที่นานแล้วแต่เราอ่ะไม่เคยไปใส่ใจตรงนั้นเลยผมก็เพิ่งได้รู้มาจากทางท่านลูกค้านะแล้วผมเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาอีกต่างหากแต่ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยรังสีสีม่วง ก็ซับ พลังงานได้ดีกว่าจริงครับซึ่งน้ำเงินก็คือในส่วนของบลูจะดูดซับพลังงานได้น้อยกว่าจริงๆครับ อันนี้เป็นเรื่องเป็นข้อมูลที่จริงนะครับเพราะนั้นนะครับก็อย่างที่ท่านลูกค้าบอกนะครับอันนี้ ถ้ามีการวัดอุณหภูมิที่ผิวได้จริงๆถ้ามีรถ2คันมาให้วัดเนี่ยก็อยากจะเห็นผลเหมือนกันนะถ้ามีโอกาสนะรถ2คันมาจะทำการทดลองให้ท่านดูแล้วกันเนาะสำหรับตอนนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ทางท่านลูกค้าเลือกที่จะ ทำการปกป้องสีรถลูกค้าไม่เคยเคลือบสีไม่เคยเคลือบแก้วเลยออกรถมาหลายครั้งไม่เคยเคลือบแก้วมาเคลือบแก้วก็ถามว่าประเด็นที่ถามลูกค้าก่อนเลยนอกจากเรื่องของความเงางามแล้วประโยชน์ของการเคลือบแก้วคืออะไรเป็นคำถามที่เยอะมากนะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องของการทำความสะอาดเห็นได้ชัดนะครับเรื่องของการทำความสะอาด การที่ฝุ่นจะติดที่ตัวรถ ยากขึ้นแน่นอนครับสองเรื่องของสีที่มีอัตราอายุที่มากขึ้นกว่ารถที่ไม่ได้ทำอันนี้ผมกล้าพูดได้เลยจาก สิ่งที่ผมเคยทำให้ท่านดูนะครับก็จะมีรถเบนซ์คันนี้นะครับ อยู่กันยืนยาวตั้งแต่ผมเปิดมาเนี่ยคันนี้10 กว่าปีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันหรือว่าจะเป็นรถของผมเองก็จะเป็นคันนี้นะครับที่ ทำมาทั้งหมด7 ปีใครผ่านไปผ่านมาที่ร้านก็จะเห็นว่ารถคันนี้ยังคงเงากว่ารถที่วิ่งท้องถนนหรือรถที่ออกใหม่อันนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเพราะว่าผมเอาพาไปศูนย์บ่อยศูนย์ก็จะบอกว่าทำไมรถสีใหม่ดังไปทำสีที่ไหนมาบอกว่าไม่ได้ทำทำที่คุณเท่านั้นแหละแต่ว่าสิ่งสำคัญคือมีการเตรียมผิวและการเคลือบแก้วที่แตกต่างจากรถคันอื่นเพราะฉะนั้น ความเงางามแตกต่างแน่นอนการดูแลที่แตกต่าง จะทำให้รถของคุณเด่นที่แตกต่างไปเช่นคันนี้เราพาไปดู ผลงานการเตรียมผิวก่อนนะครับสำหรับก่อนที่จะเคลือบแก้วทุกๆคันนะครับผมจะเตรียมผิวกันค่อนข้างยิ่งยวดนะครับเพื่องานที่ดีที่สุดนะครับ ข้างล่างต้องเงาที่สุดนะครับเงาที่สุดในระดับที่เห็นเพชรลิกได้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่า เสร็จแล้วเนี่ยสีจะเป็นสีน้ำเงินอย่างท่านลูกค้าบอกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราออกแดดจะเห็นชัดมากแต่ว่าตอนนี้นะครับพามาดูกันในห้องก่อนในห้องปฏิบัติงานเนี่ยในห้องปฏิบัติงานนะครับจะแบ่งไฟเป็นทั้งหมด2ประเภท ประเภทที่1คือไฟสีขาวเห็นไหมมีไฟสีขาวแล้วก็ไฟสีเหลืองตรงนี้นะครับไอไฟสีเหลืองเนี่ยมันจะเอาไว้ส่องงานนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ ให้ดูกันว่าไอไฟสีเหลืองพวกนี้นะครับมันเห็นงานยังไงเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะครับนี่ครับสำหรับตรงนี้นะ เห็นไหมไฟสีเหลืองมันจะเห็นงานได้ค่อนข้างชัดและเมทัลลิกที่ท่านเห็นนะครับก็จะเห็นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินด้วยอันนี้ยังไม่เสร็จเนาะฝากระโปรงยังไม่เสร็จนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะขัดไปแค่เบอร์หนึ่งยังต้องขัดอีกนะฮะมันจะใสกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพาไปดูในส่วนที่เริ่มขัด finale แล้วนะว่าขัด finale แล้วผลงานเป็นยังไงนะครับอันนี้พามาดูนี่อย่างที่ผมบอกนะฮะ เมทัลลิกมันจะออกมาสีน้ำเงินน้ำเงินอย่างที่ท่านลูกค้าบอกเห็นไหม เห็นพร้อมกันนะกล้องมองเห็นด้วยนะเห็นนะสิลูกนะโอเค โอเค ท่านหน่อยท่านหน่อยเห็นไหมสังเกตนะครับผลึกเมทัลลิกมันจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผลึกสีน้ำเงินกับผลึกสีม่วงมีความแตกต่างกันในเรื่องของการดูดซับอุณหภูมิ นะครับสำหรับ สีน้ำเงินอย่างนี้เหมาะกับรถที่อยู่ในเขตร้อนอันนี้ข้อมูลได้รับมาจากทางลูกค้าส่วนผลึกสีม่วงควรจะอยู่ในเขต หนาวเพราะว่าผลึกสีม่วงเนี่ยมีประโยชน์ในการดูดซับความร้อนหรือพลังงานได้ดีกว่านะครับอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้เห็นไหมเนี่ยจะสีเป็นสีดำน้ำเงินน้ำเงินนะเห็นไหมเห็นไหมชัดเลยตอนนี้เห็นปะน้ำเงินน้ำเงินนะมันมีสีม่วงบ้างแต่ว่าน้ำเงินเยอะกว่าเนี่ยโอเคนะสำหรับคันนี้นะครับทั้งคันจะต้องใสอย่างนี้อย่างที่ท่านเห็นนะถ้ามองดูดีๆทั้งที่ฝากระโปรงนะครับเนี่ยก็มองไปสีไฟสีฟ้านะครับจะเห็นเป็นริ้วอยู่เล็กๆอยู่ยังมีอยู่เล็กๆอันนี้ยังไม่เสร็จไงนะครับถ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะใสเหมือนด้านข้างนะครับแต่ถ้าออกแดดนะจะบอกเลยว่าผลึกเมทัลลิกที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้จะเด่นชัดขึ้นไปอีกนะครับกับคิวงานวันนี้นะ Toyota Camry นะครับทำตัว Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและก็ล้อแม็กนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะมีงาน มาเรื่อยๆช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องของไวรัสโคโรนาครับที่ร้านเราสังเกตนะครับถ้าลูกค้า กลัวไม่ต้องกลัวครับเราจะรับลูกค้าเพียงทีละคันทีละคนเท่านั้นและตอนนี้ลูกค้าก็มาอยู่ที่ร้านด้วยเพราะนั้น ถ้าลูกค้า ที่จะมาล้างรถแนะนำว่าโทรมาบอกก่อนหรือว่าโทรมาถามก่อนว่าทางร้านเราว่างหรือเปล่า ว่างของเราคือร้านมีที่นั่งให้ลูกค้าหรือเปล่าเพราะว่าทางห้องรับแขกเราจะให้นั่งเพียงจริงๆอยากให้นั่งแค่ท่านเดียวให้ครอบครัวเดียวด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเยอะจริงๆก็คือมีแค่2กรณีนั้นจะไม่ค่อยเกิดในช่วงนี้เพราะว่าผมจะนัดเป็นเวลานะครับให้ลูกค้ามาทีละท่านนะครับวางใจได้ร้านเราสะอาดเอี่ยมอ่องมากๆเลยครับแล้วก็ที่นั่งนะครับสวยงามครับเย็น สบายแน่นอนใครที่จะ มาทำงานที่นี่อยากจะล้างรถนะฮะก็เลือกจะมานั่งในห้องรับแขกนะครับของเราที่มี ที่ค่อนข้างกว้างขวางแล้วก็ นั่งกันได้แบบสบายๆสามารถสั่งอาหารเข้ามากินได้นะครับแต่ว่าสั่งกันทีละคนเท่านั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดี
เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับ